ผมชื่อไอซ์ ผมมีพลังวิเศษ คือเสกทุกอย่างได้ตามที่ใจต้องการ ผมก็เลยเสกบริษัท เสกเงิน แล้วก็เสกของทุกอย่าง ทำให้ชีวิตของผมเป็นชีวิตที่ดีที่สุดในโลก นี่ครับ กระเป๋าที่คิมอยากได้
ขอบคุณนะคะ คิมอยากได้อะไรเนี่ย พี่ไอก็หามาให้คิมได้ตลอดเลยอะ
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยทำไมไม่ระวังฮะกระเป๋าฉันใบเนี้ยแพงมากนะ
ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ขอโทษจริงๆค่ะ
ช่างมันเถอะคิม กระเป๋ามันพังเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็เสกให้ใหม่ได้ คิมไม่ต้องโมโหหรือโวยวายไปนะ
ก็จริงค่ะพอถ้าให้แม่บ้านรับผิดชอบกระเป๋าที่หล่นไปเนี่ยลำพังเงินเดือนทั้งเดือนก็คงจะรับผิดชอบไม่ไหว
เฮ้ย
เฮ้ยกระเป๋าฉันหายไปไหนอะ
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมของทุกๆอย่างมันเริ่มหายไปอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพลังของเราเนี่ย พลังของเราหายไปอย่างนี้ จะทำยังไงเนี่ย แถมบริษัท แล้วก็ทรัพย์สินที่มีก็หายไปหมดด้วยอะ คิม ตอนนี้พลังของผมเป็นอะไรไม่รู้อะแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยหาเงินแล้วสร้างกันขึ้นมาใหม่นะ จนกว่าพลังของผมจะกลับมา
โอ๊ย ฉันไม่เอาด้วยหรอกฉันจะไม่ยอมทนลำบากไปกับคุณเด็ดขาดไอ้เราเลิกกัน
ไอ้คิม คิม เดี๋ยวก่อนสิคิม คิม เอ้ยคิม โอ้ย แล้ว ทีนี้จะทำไงอะ โอ้ย เงินก็ไม่มีสักบาทด้วย
ใจเย็นๆนะคะคุณไอซ์ฉันคิดว่าคุณอาจจะใช้พลังวิเศษนั้นเยอะเกินไป ก็เลยทำให้พลังนั้นหมดไปอ่ะ เดี๋ยวคุณไอซ์พักสักหน่อย อะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นเองละค่ะ
แล้วหลังจากเนี้ยฉันจะทำยังไงต่อดีอะ ตอนเนี้ย แม้แต่บ้านของฉัน ก็ยังไม่เหลือเลยอะ
เออ ถ้าคุณไอซ์ไม่รังเกียจเนี่ย มาอยู่กับฉันก็ได้นะคะ ถ้าพลังคุณกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยค่อยว่ากันค่ะ
ฉันไม่รังเกียจเธอหรอก แต่ว่าที่ผ่านมา ฉันทำไม่ดีกับเธอ เธอไม่โกรธฉันเหรอ
ไม่หรอกค่ะ ยังไงถ้าไม่มีคุณ ฉันก็ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินเดือน ถึงเวลาที่ฉันจะตอบแทนคุณแล้ว อะไรที่ฉันช่วยได้ ฉันก็อยากช่วยค่ะ ฉันเอาข้าวกล่องมาให้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้าวกล่องนะ และก็ขอบคุณมากด้วย ที่ช่วยหางานให้ฉันระหว่างที่พลังของฉันยังไม่กลับมาน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่คุณทำได้ ฉันก็โอเคแล้ว
ถ้าพลังของฉันกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะตอบแทนเธอนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ต้องการอะไรตอบแทนอยู่แล้ว แค่ฉันได้ช่วยคุณ ฉันก็ดีใจแล้วค่ะ
ทำไมที่ผ่านมาเราถึงไม่เคยเห็นว่ามีคนดีๆอยู่ข้างตัวเราขนาดนี้ แต่กลับมองว่าคิมเป็นคนที่ดี ที่รักเราจริง ถ้ามีเงินให้นุชสักก้อนเป็นการตอบแทนก็คงจะดี
เฮ้ย เงินนี่คะ หรือว่าพลังคุณไอซ์กลับมาแล้ว ดีใจด้วยนะคะ
พลังของฉันกลับคืนมาแล้วจริงด้วย นี่นุชเงินเนี่ย ฉันให้เธอนะ ตอบแทนที่เธอช่วยฉัน
ฉันไม่เอาหรอกค่ะ คุณเก็บไว้ตั้งตัวเถอะเพราะไม่รู้ว่าพลังคุณจะหายอีกเมื่อไหร่ แล้วอีกอย่างเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา คุณจะได้มีแรงสู้ มีทุนต่อไว้ใช้ ฉันเนี่ยขอมีชีวิตอยู่แบบนี้ดีแล้วค่ะ ในเมื่อพลังของคุณกลับมาแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
นุช เธอดีกับฉันมากเลยนะ ขอบคุณมากนะ ที่คอยอยู่ข้างๆฉัน
อุ๊ยตายแล้ว นี่คิมคงคิดถูกแล้วสินะคะ ที่เลิกกับไอซ์ไม่อย่างนั้นเนี่ยคิมคงต้องทนลำบากมาเป็นแฟนรปภที่หาเช้ากินค่ำแบบนี้ เอ๊ะแต่จะว่าไปพวกแกสองคนก็เหมาะกันดีนะ แม่บ้านกับรปภ
ก็จริงอย่างที่คุณว่านะคิม ผมว่า ผมเหมาะสมกับนุช มากกว่าคนอย่างคุณซะอีก
นี่แกกล้าดียังไงเอาฉันไปเปรียบเทียบกับยายแม่บ้านนี่
คุณจะพูดยังไงก็ช่างนะ แต่ตอนนี้พลังของผมกลับมาแล้ว และผมจะใช้มันกับคนที่คู่ควรเท่านั้น ไป ไปกันครับ
ขอบคุณนะคะ
แน่ใจใช่ไหมคะท่านประธานว่าจะแต่งตัวแบบนี้ไปหาเพื่อนๆน่ะ
แน่ใจสิ ฉันแต่งมาซะขนาดนี้แล้ว
แล้วทำไมท่านประธานต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงของท่านประธานด้วยล่ะคะ
ก็เพราะฉันอยากไปหาเขาในฐานะเพื่อนไงล่ะ
นั่นน่ะสิ กินไม่หมดอ่ะดีกว่ากินไม่อิ่มไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้ากินไม่หมดก็เสียดายแย่ อาหารดีๆทั้งนั้นเลย
นี่เยวัน ถ้าเสียดายนะ เดี๋ยวถ้าพวกฉันกินเหลือ แกจะห่อกลับบ้านก็ได้นะ แต้ แต้ทางนี้ แก
ไงวะ รอนานไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
โทษทีว่ะพอดีรถติด ยินดีด้วยนะเว้ยที่แกได้เลื่อนขั้นเป็นหนึ่งผู้จัดการโรงแรมแล้วอ่ะ
แหม แกก็น้อยหน้าฉันที่ไหนล่ะ ได้ข่าว เป็นถึงเซลล์ขายรถมือทองเลยนี่
ธรรมดาคนมันเก่งอย่างนี้แหละ อ่ะแล้ว เยวันยังไม่ถึงเหรอ
โอ๊ย แกรอมาหน่อยนะ สงสัยจะไม่มีรถขับ ต้องนั่งรถประจำทางมาน่ะ แกก็รู้นี่ว่าบ้านในวันจนแต่ไหนแต่ไรละ
เออว่ะลืมไปเลยเนี่ยว่ามีเพื่อนจน โหนี่ถ้าไม่ติดว่ามันเรียนเก่งนะจ้างไงฉันก็ไม่ครบหรอก
จริงแก ฉันเนี่ยมันที่อยากคบมันเลยนะ
เออ ดีมันเป็นคนซื่อๆนะ สั่งอะไรกินไหม
เอาอะไรดีอ่ะ
อืม
นี่แกเขาบอกซี่โครงร้านเนี้ยเป็น signature เลยนะ
เต้ฝันฉันมาแล้ว
นี่ยายวัน แกแต่งตัวบ้าอะไรของแกเนี่ย ฉันนัดแกมาร้านอาหารหรูนะ ทำไมแกแต่งตัวเหมือนขอทานแบบนี้
โหแก นี่ก็ดูดีที่สุดเท่าที่ฉันมีแล้วนะ
เออเอาหน้ายายฝัน แกก็รู้ว่ายายวันมันคงมีปัญญาได้แค่นี้แหละ ชีวิตมันน่ะไม่ดีๆเหมือนชีวิตพวกเรานะเว้ย แกก็น่าจะเวทนามันหน่อย
แก ขืนให้มันมันร่วมโต๊ะเดียวกับเราอะนะ มีหวังอายคนอื่นเขาแย่เลย
ถ้าพวกแกไม่สบายใจฉันกลับก่อนก็ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ เอ๊ะ ไอ้ฝัน ฉันว่ามันดีซะอีกนะเว้ย ยิ่งยายวันอยู่ในสภาพเนี้ยมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าชีวิตพวกเราเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหนเว้ย
ก็จริงอะนะ งั้นแกนั่งไก่เต้ละกัน
เออมามามานั่งนั่งนั่งสั่งอาหารกันดีกว่ามา น้องครับสั่งอาหารหน่อยครับ เออมากินอะไรมา
โหพวกแก สั่งมาเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอ
นี่ยายวัน เนี่ยมันเป็นปริมาณปกติของคนมีตังค์เขากินกันเลยนะ อ๋อแกคงไม่ชินนะดิเพราะว่าปกติแกคงจะกินข้าวกับน้ำพริก ใช่ปะ
นั่นน่ะสิ กินไม่หมดอะดีกว่ากินไม่อิ่มไม่ใช่หรอ
แต่ถ้ากินไม่หมดก็เสียดายแย่อาหารดีๆทั้งนั้นเลย
นี่เยวัน ถ้าเสียดายนะ เดี๋ยวถ้าพวกฉันกินเหลือ แกจะห่อกลับบ้านก็ได้นะ
อ่าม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 ากินกินกันดีกว่า จะได้คุยเรื่องข่าวข่าวชีวิตกันด้วยมากิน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  น้องครับ อ่าขอเครื่องปรุงหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
เฮ้ย นี่แกทำอะไรอ่ะเต้
กินเยอะๆนะเว้ย ข้าวกับน้ำปลาเนี่ยของชอบแกใช่ปะล่ะ
โอ้ยเต้พอละเลิกแกล้งเพื่อนสักทีเดี๋ยวก็เป็นโรคไตตายหรอกเพื่อนเราเนี่ย กินข้าวกับน้ำปลามาทั้งชีวิตละ มีโอกาสได้กินอาหารดีๆทั้งที ไม่เป็นไรนะ เนี่ยข้าวอ่ะเค็มหมดละ น่าจะกินไม่ได้แล้วแหละแต่ว่า ถ้าเติมน้ำตาลหน่อย น่าจะอร่อยนะ
เฮ้ยพอพอเลิกแกล้งได้แล้ว ดูหน้ามันนี่เนี่ย <laughs> เออเยวัน ว่าแต่ตอนนี้แกทำงานทำการอะไรอยู่อะ
แหมแก จะไปถามมันทำไม ดูจากสภาพ ไม่แบบเป็นคนเก็บขยะก็เป็นขอทานน่ะแหละ ดูจากการแต่งตัว คงใช้แรงมากกว่าสมองอะนะ
อืมเออก็จริงว่ะ เฮ้ยอย่างว่านะคนเราบุญวาสนาไม่เท่ากัน ฉันละเสียดายมันสมองแกจริงว่ะ สมองฉลาดฉลาดเนี่ยไม่น่าไปอยู่ในหัวคนกระจอกอย่างแกเลยชีวิตมันถึงไม่พัฒนาไปไหนไง
เฮ้ยเต้แกแซวเพื่อนแรงไปปะวะเดี๋ยวมันก็นั่งร้องไห้หรอก
ช่างเถอะแก ฉันไม่ถือหรอก อย่างน้อย ฉันก็ได้ช่วยพวกแกเรียนจบมา มีหน้าที่การงานที่ดี แค่นี้ฉันก็ภูมิใจแล้วล่ะ
เฮ้ย นี่แกทวงบุญคุณกันเหรอ
นั่นน่ะสิ นี่แกว่าฉันสองคนโง่เหรอ ถ้าไม่มีแกพวกฉันจะไม่จบงั้นเหรอ
เอ้ย ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ฉันแค่
ไม่ได้หมายความแบบนั้นแล้วมันเป็นแบบไหน ก็เห็นเห็นอยู่ว่าแกทวงบุญคุณเราสองคนอยู่เนี่ย
เออ ฉันไม่ได้ทวงนะเว้ย ถ้าฉันพูดอะไรผิด ฉันขอโทษด้วยแล้วกัน
เออ แต่ทีหลังอะระวังคำพูดคำจาหน่อยนะ แล้วสภาพอย่างแกอะถ้าให้ฉันเดานะถ้าเทียบกันระหว่างในกลุ่มเพื่อนเราเอ้ยไม่ใช่สิในรุ่นเราเธอเนี่ยกระจอกที่สุดละ
จริง เฮ้ยเยวัน แกก็มีดีแค่เรียนเก่งที่สุดเท่านั้นเหรอวะ แล้วไงวะ ชีวิตแกก็ไปไหนได้ไม่ไกล สุดท้ายก็จะเป็นแค่ขอทานหรือไม่ก็คนเก็บขยะแค่นั้นเหรอวะ
เดี๋ยวนะ ฉันไปพูดตอนไหนว่าฉันเป็นคนขอทานหรือคนเก็บขยะ
เออเออเออแกจะทำอะไรก็ช่างเถอะ แต่แค่พวกฉันดูฉันก็รู้ละว่าแกน่ะมันกระจอก
เอ้า เป็นไรเฮ้ย นี่แค่เพื่อนพูดหยอกเล่นแค่เนี้ย รับไม่ได้เหรอ นี่ยายวาน พวกฉันเนี่ยก็แค่ล้อแกเล่น นี่แกรู้ไหม ว่าแกเนี่ยโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีเพื่อนดีๆอย่างพวกฉันคบเนี่ยมันบุญชีวิตแกแล้วนะ
ใช่ ถ้าพวกฉันสองคนไม่คบแกนะ ก็คงไม่มีใครคบหรอก เพื่อนแซวอะอย่าเคืองไปหน่อยเลยนะ
อืม
ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ทำเป็นรับไม่ได้
งอนงอนงอนไปเลยจ้า
ตลกอะ
กินข้าวดีกว่ามะ
จนแล้วไม่เจียม
เฮ้ย ของฉันอร่อยนะแกลองไหม
นี่แกลองของฉันดูก่อน เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็น signature ของร้านเลยนะ
จริงเหรอ
อร่อยมาก เป็นไง
เฮ้ยดีนะเว้ยเออ เยาวันไปเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะออกมาวะ
ฉันว่านะแก มันต้องไปแอบนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวแน่เลยอะโดนเราสองคนลุมซะขนาดนั้น
เฮ้ยบ้ารู้อะไรก็แค่หยอกเพื่อนเล่นนิดๆหน่อยๆเอง แลกกันเลยไหม
อ้าว มาแล้วเหรอ ฉันเห็นแกไปเข้าห้องน้ำตั้งนาน เลยไม่ได้สั่งของหวานให้อ่ะ
ไม่เป็นไร ฉันอิ่มแล้ว
อืมงั้นก็เช็คบิลเลยแล้วกัน
น้องคะ เช็คบิลเลยค่ะ
ค่าอาหารทั้งหมดรวมเป็น สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
เต้
หืม
พนักงานเขารออยู่อ่ะ
อะไรอ่ะ
บิลค่าอาหารไง
หืมเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันต้องจ่ายเหรอเอ้า ฉันนึกว่าแกเลี้ยงอะนะ
เออน่ะแกใจจ่ายไปก่อนเถอะ แค่นี้แกเลี้ยงเพื่อนไม่ได้หรอ
เดี๋ยวแกเป็นคนชวนนะเว้ยแกก็ต้องจ่ายดิ
โอ๊ย นี่แก แกเป็นถึงหัวหน้าพนักงานเซลล์ เงินเดือนแกต้องสูงอะ แค่นี้ก็เลี้ยงไม่ได้หรอวะ แกจะงกไปไหนเนี่ย กับเพื่อนกับฝูง
ยายฝัน แกเองก็เป็นถึงผู้จัดการโรงแรมนะเงินเดือนแกก็เยอะ อีกอย่างหนึ่งแกเป็นคนชวนแกนั่นแหละที่ต้องจ่าย
เอ่อ สรุปแล้วใครจะเป็นคนจ่ายคะ
คนนี้ครับ
คนนี้ค่ะ
ยายฝัน นี่ถ้าแกไม่คิดจะเลี้ยงตั้งแต่แรกเนี่ยแกพาเพื่อนมานั่งกินร้านแพงๆทำไมวะ
นี่แกหรือแกจะให้ฉันอะพาแกไปกินร้านอาหารข้างทางฮะ
พอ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  เดี๋ยวฉันจ่ายเอง เอาเป็นว่าวันนี้ฉันเลี้ยงพวกแกแล้วกัน สองพันห้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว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 ยายวัน แกเนี่ยนะจะเลี้ยงพวกฉัน อย่างแกเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ แค่เสื้อดีๆแกยังไม่มีปัญญาซื้อเลย แกเอาตังค์ที่ไหนมาจ่าย
อืม
ตลก
นี่จ้ะ พี่ให้สี่พันไม่ต้องทอนนะที่เหลือพี่ให้ทิป
โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ่อเอ่อ ยายวันทำไม ทำไม แกมีเงินเป็นปึ้งๆเลยวะ
ทำไมเหรอ มันแปลกตรงไหน หรือว่าพวกแกไม่มีเงินแบบนี้
เปล่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นก็ฉันเห็นบ้านแกจนอะแล้วแกจะเอาเงินมาจากไหน นี่อย่าบอกนะว่าแกไปขโมยเงินใครเขามาอะ
ตั้งแต่ฉันเดินเข้ามาในร้านเนี่ย มีสักประโยคไหมที่ฉันพูดว่าฉันจน ก็มีแต่พวกแกสองคนนี่แหละที่คิดว่าฉันเป็นคนเก็บขยะบ้างแหละเป็นคนขอทานบ้างแหละ
ก็แกจะไม่ให้ฉันคิดแบบนั้นได้ยังไงล่ะ ดูแกแต่งตัวมาสิ
นี่ไง ก็เพราะพวกแกสองคนคิดแบบนี้ไง ชอบดูถูกคนอื่น มองคนอื่นที่ภายนอก เพราะมีคนอย่างพวกแกไงประเทศชาติมันถึงไม่เจริญแบบเนี้ย ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่สภาพฉันเป็นแบบเนี้ย เพราะฉันตั้งใจแต่งมา เพื่อจะพิสูจน์ว่าพวกแกสองคนอะยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่า
แน่ใจใช่ไหมคะท่านประธานว่าจะแต่งตัวแบบนี้ไปหาเพื่อนๆน่ะ
แน่ใจสิฉันแต่งมาซะขนาดนี้แล้ว
แล้วทำไมท่านประธานต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงของท่านประธานด้วยล่ะคะ
ก็เพราะฉันอยากไปหาเขาในฐานะเพื่อนไงล่ะ ฉันเองก็อยากรู้ว่าพอวันเวลาผ่านไป เพื่อนเขายังจะมองเราเหมือนเดิมหรือเปล่า งั้นฉันไปละ
อะไรนะ แกเป็นประธานบริษัทเหรอ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
อะไรนะครับ
อะไรนะ
อ๋อครับครับครับได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวฉันจะไปพบ เช้าพรุ่งนี้นะคะ โอ๊ย อะไรกันวะเนี่ย อยู่ๆ เจ้าของโรงแรมก็เรียกฉันเข้าไปพบ บอกว่าจะออกใบเตือนเรื่องพฤติกรรมฉัน
จริงดิ ของฉันก็เหมือนกันเว้ย คือเจ้าของบริษัทรถบอกว่าอ่าหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทอะ รายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมฉันเว้ยบอกว่าฉันพฤติกรรมไม่ดีอะ
ฮะ นี่แกก็โดนหุ้นส่วนรายงานเหมือนกันเหรอ
เออดิ
ฉันก็โดนเหมือนกันแก นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว เอาเรื่องเยวันก่อน สรุปไงเนี่ยก็เป็นประธานบริษัทจริงเหรอวะ
เออ เป็นไปได้ไงวะ เพื่อนที่กระจอกที่สุดในกลุ่ม จะเป็นประธานบริษัทได้ยังไง
ก็มันเป็นไปแล้ว และที่สำคัญนะ ฉันไม่ได้เป็นแค่ประธานบริษัทอย่างเดียว ฉันเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทขายรถ และก็โรงแรมที่แกสองคนทำงานอยู่ ฮัลโหลค่ะคุณเลขา คุณช่วยประสานงานไปยังโรงแรม กับบริษัทรถที่ฉันเป็นหุ้นส่วนให้ที ฉันต้องการรายงานพฤติกรรมผู้จัดการโรงแรมกับพนักงานขายรถ ไม่ต้องถึงกับไล่ออกหรอกค่ะ แค่สั่งสอนแล้วก็ตักเตือนก็พอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ แกเองเหรอที่เป็นหุ้นส่วนของบริษัท แล้วโทรไปรายงานให้บริษัทออกใบเตือนพวกฉันอะ
เอวัน นี่แกทำแบบนี้กับพวกเราได้ไงวะพวกเราเป็นเพื่อนแกนะเว้ย
ก็เห็นว่าพวกแกสองคนเป็นเพื่อนไง เลยแค่ตักเตือน แกลองคิดดูสิ ถ้าฉันไม่เห็นแกสองคนเป็นเพื่อน แต่เป็นพนักงานที่ดูถูกหุ้นส่วนบริษัทของตัวเองทำงาน ป่านเนี้ยแกสองคนโดนไล่ออกไปแล้ว เอาหน้า ถือว่าหยอกๆนะ ไม่งอนกันนะ ฉันไปละ
เป็นเพราะแกคนเดียวเลยอะฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปล้อไปล้อมัน
แกเล่นตลกอะไรฉันน่ะคอยเบรกแกอยู่ตลอดแล้วเนี่ยโดนใบเตือนเนี่ย อีกกี่ทีถึงจะโดนไล่ออก